เชิญนะเชิญ ท่านแม่ทัพเชิญ ครับเชิญเลยครับ ก็วันนี้เรามา ดูการปฏิบัติการการส่งตัว ผู้ที่ลักลอบเข้าเมืองนะครับให้กลับไปยังประเทศภูมิลำเนาของตนซึ่งอันนี้ก็เป็นไปตามนโยบายที่ผมได้มอบไว้ให้เพราะเรา เก็บคนเหล่านี้ไว้ในประเทศเรานานๆไม่ได้หรอกครับนะครับเราต้องเสียทั้ง บุคลากรเสียทั้ง งบประมาณในการให้การดูแลพวกเขา ถึงแม้ว่าพวกเขาจะถูก ควบคุมตัว อยู่โดย เจ้าพนักงานของเราแต่ว่าทุกอย่างก็มีค่าใช้จ่าย เพราะฉะนั้นสิ่งที่ดีที่สุดก็คือเราต้องเร่งติดต่อประสานงานกับ ประเทศ ต้นทางให้มารับตัวกลับไปซึ่งก็ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีเราใช้มาตรการทั้งทางการทูตนะครับแล้วก็การ ดำเนินคดี ส่งผู้ร้ายข้ามแดนนะครับทุกวิถีทางเพื่อที่ให้คนเหล่านี้ได้กลับไป รับโทษในประเทศของเขา
วันนี้ที่มีการส่งทางอินเดียได้หารือกับท่านทูตอินเดียยังไงบ้างคะ
ครับก็หารือมาโดยตลอดนะครับพอดีผมมีความคุ้นเคยกับทางท่านทูต อินเดียประจำประเทศไทยเป็นการส่วนตัวท่านก็ได้ ให้ความร่วมมือกับผมนะครับเพราะว่าผมก็รับหลังจากรับทราบมาว่าที่ จังหวัดตากเนี่ย มี ต้องเรียกว่าผู้ต้องหานะครับที่ ถือว่าโดนข้อหาลักลอบเข้าเมือง มาเป็นจำนวนเกือบพันคนนะครับแล้วเขามีเรื่องความรุนแรงในประเทศ เมียนมา แล้วก็เลย ต้องหนีกลับเข้ามาเมืองไทยอีกนะครับก็พอเข้ามาก็ต้องโดนดำเนินคดีซึ่งหลายคนก็ไม่มีค่าปรับเราก็ต้องดูแลเขาไป โดยการ ควบคุมตัวเขาที่ว่าเมื่อกี้ ก็ได้มีการหารือกับทางท่านทูตอินเดียแล้วท่านก็ได้ประสานงานไปยังรัฐบาลอินเดียก็ทำให้เกิดการร่วมมือกันในการส่งตัว คนเหล่านี้นะครับกลับไปยังประเทศอินเดียซึ่ง เราก็ได้ส่งมอบตามหลัก ให้เขาได้รับทราบว่าคนเหล่านี้ต้องคำพิพากษาอย่างไรมีโทษอย่างไรในประเทศไทยแล้วก็ให้ เขากลับไป ให้ทาง กระบวนการยุติธรรมของประเทศอินเดียได้ ดำเนินการต่อไปตรงพอเขาพ้นแดนไทยไปแล้วก็โล่งอกแล้วนะครับ
เห็นว่ามีคนอินเดีย1,000 กว่าคนที่ตกเป็นเหยื่อได้มีการคุยเรื่องการประสานงานร่วมมือในการปราบปรามหรือไม่ให้นำพาผ่านไทยไหมคะ
ก็ ได้ในที่ประชุมก็ได้ เร่งกำชับให้ทางท่าน ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและผู้บัญชาการสตม.นะครับได้ ต้องช่วยกันคัดกรอง คนที่เดินทางเข้ามา ในประเทศว่าถ้าไม่ได้มาท่องเที่ยวหรือมาประกอบธุรกิจ ที่เป็นสัมมาชีพแล้วเนี่ยก็ต้อง สอดส่องดูแลเป็นพิเศษไม่ใช่ว่าให้ เดินทางมาโดยใช้ประเทศไทยเป็นช่องทางผ่านแล้วก็ไปทำธุรกิจสแกมเมอร์ธุรกิจหลอกลวงประชาชนในประเทศเพื่อนบ้าน นะครับพอมีปัญหามีการปราบปรามอย่างรุนแรงของประเทศเพื่อนบ้านก็วิ่งกลับมาที่ประเทศไทยซึ่งตอนนี้เราก็คงมีความชัดเจนแล้วว่าเราไม่สนับสนุนในเรื่องพวกนี้ถ้ากลับมาก็ ผมคิดว่าที่กลับไปเนี่ยไม่อยากกลับไปหรอกอยากอยู่ที่นี่เพราะกลับไปเนี่ยก็คงลำบากกว่าที่นี่หลายเท่าแต่ว่า เราก็ช่วยไม่ได้นะครับเราไม่ใช่ที่ที่จะให้เขามาพำนักพักพิงแล้วก็ต้องมานั่งเลี้ยงดูถึงแม้ว่าเขาจะอยู่ในคุกในตารางของเราเราก็ต้องเสียค่าอาหารค่าผู้คุมนะครับค่าน้ำค่าไฟต่างๆมากมาย ผมถึงต้อง ดำเนินการ ติดต่อกับทาง รัฐบาลอินเดียแล้วก็ขอร้องให้เขามารับคนเหล่านี้กลับไป ก็โชคดีที่เขารับไปก็จะต้องใช้โมเดลนี้ใช้วิธีการแบบนี้เนี่ยกับประเทศอื่นๆด้วยนะครับ
มี20 กว่าประเทศแล้วอย่างประเทศพวกแอฟริกาเนี่ยค่อนข้างที่จะลำบาก
ก็ให้แนวทางไว้แล้วเดี๋ยวทาง ท่านผู้บัญชาการสตม.นะครับก็คงจะทำเสนอขึ้นมาตามลำดับชั้นนะครับ ผมก็บอกไปแล้วว่าอย่างพวกประเทศ ที่ไม่มีเครื่องบินมารับอย่างอินเดียเนี่ยทำยังไง ถ้าเกิดคนคนหนึ่งต่อหัวเนี่ยถ้าใช้เวลา1 ปีกว่าจะดำเนินการส่งไม่ได้เนี่ย เดี๋ยวขอ ถ้าให้ทำกระบวนการมาเพราะว่าถ้าเกิดเราต้องให้อาหารเขา3 มื้อ มี ต้องดูแลเขาในขณะที่เขาถูกควบคุมตัวคุมขังอยู่ นะครับแล้วก็มีในเรื่องของต้องเสียคนมาคอยดูแลเกิด ทุกอย่างเนี่ยนะครับถ้าเทียบกับซื้อตั๋วเครื่องบินเนี่ย อันไหนถูกกว่าก็ต้องดำเนินการผลักดัน นะครับผมใช้คำว่าในประเทศด้วยนะครับว่าจะต้องดำเนินการถึงแม้จะเป็นคำแรงแต่เราก็ต้องไม่ให้คนเหล่านี้อยู่ มา ใช้งบประมาณของประเทศไทยซึ่งเขาก็ไม่สามารถที่จะออกไปประกอบอาชีพอะไรได้อีกแล้วจะเสียภาษีคืนเราก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเร่งผลักดันเขาออกไปให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้
การป้องกันไม่ให้คนเหล่านี้ถูกนำพาเข้ามาในไทยแล้วก็ไป
ก็ต้องมีมาตรการทุกอย่าง เร่งให้ออกไปให้เร็วที่สุดแล้วก็ป้องกัน บอกวิธีบอกแนวทางแนวคิดหมดแล้ว ว่าทำอย่างไรนะครับทาง ตรวจคนเข้าเมืองก็จะต้องมีวิธีการที่จะต้องคอยคัดกรองเฝ้าระวังนะครับว่าไอ้คนอย่างนี้เข้ามาเนี่ยไม่น่าจะเข้ามา ท่องเที่ยวตามปกติคงจะเข้ามา ลักลอบในการทำผิดกฎหมายเราก็ต้องมีเซนส์ในการที่จะคัดกรองคนเหล่านี้แล้วก็ติดตามเขาสมมุติหลุดออกไปก็ต้องมีแนวทางในการติดตามเส้นทางของเขาในขณะที่เขาอยู่ในประเทศไทยครับ
จะมีการประชุมร่วมกับประเทศต่างๆไหมคะท่านเพราะว่านี่ก็ถือเป็นรอบที่2แล้วอ่ะที่มีการ ต่างชาติค่ะที่เข้ามา
ก็ ผมเพิ่งเข้ามาเดือนเดียว นะครับก็ผมก็เห็นปัญหานี้อยู่ก็ต้องพยายามที่จะ ทำให้มัน ลดน้อยให้มากที่สุดแต่ตอนนี้ เรื่องของสแกมเรื่องของอาชญากรรมข้ามชาติค้ามนุษย์ นะครับออนไลน์เนี่ยมันเป็นวาระแห่งชาติแล้วทุกคนตื่นตัวหมดครับแล้วทุกคนก็ทราบดีว่ามีสายตาพี่น้องประชาชนทั้งประเทศคอยจับจ้องการทำงานแล้วก็การปฏิบัติการ ต่อต้าน ป้องกันปราบปรามเรื่องพวกนี้อยู่เพราะฉะนั้นผมคิดว่า ทุกวันนี้มีการทำงานเป็นรูปธรรมแล้วก็มีการบูรณาการกันทั้งทหารตำรวจฝ่ายปกครองแล้วก็ฝ่ายสนับสนุน ต่างๆเรื่องของการติดตามเส้นทางการเงินการฟอกเงินการยึดทรัพย์ นะครับอายัดทรัพย์อายัดบัญชีตอนนี้เราทำงานกันเป็นเน็ตเป็น อะไรอ่ะเป็นบูรณาการนะครับกำลังกันทำ
เพราะว่าอย่างมาตรการที่ปราบปรามสแกมตรงชายแดนไทยเมียนมาค่ะที่เคยทำ ไว้ตอนนี้เราต้องเพิ่มมาตรการอะไรขึ้นไหมคะ
ทุกวันนี้ทั่วประเทศทำอยู่ทั่วประเทศแล้วนะครับมาตรการตอนนี้ก็ชัดเจนผมก็จะ หารือกับทางท่านเลขาสมช.นะครับเรื่องของสามตัดเนี่ยตัดไฟ ตัดเชื้อเพลิงตัดสัญญาณอันนี้จะดำเนินการทันทีนะครับใน จังหวัดชายแดนที่มีปัญหา เรื่องพวกนี้มาอย่างต่อเนื่องแล้วเท่าไหร่ก็ไม่หมดสักทีเพราะก็จะ ไม่ ก็ต้องถือว่าเป็นภัยต่อความมั่นคงของชาติแล้วนะครับในการ ขาย ไอ้พวกเชื้อเพลิงพลังงาน นะครับหรือว่าไฟฟ้าแสงสว่างเหล่านี้เนี่ยมันมีข้อยกเว้นอยู่แล้วว่าเมื่อใดก็ตามที่รัฐไทยคิดว่า มันก่อให้เกิด ความเป็นภัยต่อความมั่นคงของเราเราก็สามารถที่จะหยุดการดำเนินการนี้ได้ทันที
เรื่องของการขยายผลจากกลุ่มคนต่างชาติที่อาจจะถูกหลอกนำหลอกลวงให้มาไทยแล้วไปทำงานที่นู่นอาจจะขยายผลไปถึง คนที่เกี่ยวข้องในกระบวนการนำพา
ก็ดำเนินการอยู่นะครับเมื่อวานท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ได้ กวาดล้างเครือข่าย ของผู้ที่เพิ่งถูกเพิกถอนสัญชาติไปแล้วก็ผู้ที่เพิ่งถูกอายัดทรัพย์ไปนะครับจริงๆเนี่ย ทางตำรวจแล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยทำงาน อายัดทรัพย์ทำการจับกุมได้เยอะมากนะครับแต่บางครั้งเนี่ยการทำงานเหล่านี้มันอันนี้มันเป็นกระบวนการเป็นเครือข่าย บางครั้งเขาก็ไม่อยากจะออกมาเปิดเผยเพราะว่าพอเปิดเผยข่าวมันก็รั่วแล้วก็เรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องของอาชญากรรมแบบเทคโนโลยีถ้าเราไปใช้วิธีอย่างนี้ปุ๊บ พออีกถ้าใช้อย่างนี้ปุ๊บครั้งหน้าอาจจะใช้วิธีแบบนี้ไม่ได้เพราะเขาก็ ใช้วิธีการที่จะ ลักหลบการจับกุมต่างๆไปเดี๋ยวนี้ถ้าบอกไปตัดสายสัญญาณอย่างเดียว ก็ไม่พอแล้วนี่วันนี้จับเขาเรียกอะไรนะท่านบอก สตาร์ลิงเนี่ยได้เต็มไปหมดนี่แม่สอดก็เป็นร้อยอยู่กรุงเทพก็หลายร้อยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้มันเป็นอาชญากรรมเทคโนโลยีเราก็ต้องไล่ดำเนินการต่อไปศุลกากรก็ต้องทำงานอย่างหนักไม่ให้สินค้าเหล่านี้เนี่ยถูก ลักลอบเข้ามาในประเทศของเราได้ผมถามมาเมื่อกี้ก็บอกว่าของพวกนี้ผมก็บอกเอ้ยอย่างนี้เข้ามาท่าเรือคลองเตยหรือเข้ามาท่าอากาศยานสุวรรณภูมิหรือเขาบอกไม่ใช่นี่เข้ามานี่นะครับ เข้ามาช่องทางธรรมชาตินะครับมาตามลำน้ำโขงก็แสดงว่า กระบวนการเหล่านี้มันเป็นกระบวนการที่ใหญ่มากแต่พวกประเทศไทยเราก็เนี่ยฮะท่านเหล่านี้แล้วก็ท่านที่อยู่ในพื้นที่อื่นๆก็ต้องดำเนินการอย่างเต็มที่นะครับตัวผมและทางท่านผบ.ตร. ก็จะ ต้องถือว่านี่ก็ต้องทำสงครามกับสิ่งเหล่านี้นะครับจนสุดความสามารถนะครับ
จะมีการตรวจสอบย้อนหลังไหมครับว่ามีเขาออก จากประเทศไทยเราเนี่ยมีเจ้าที่ส่วนไหนเกี่ยวข้องหรือว่า
ในเรื่องของการสืบขยายผลนะครับก็เป็นหน้าที่ของทาง ตำรวจแล้วก็เจ้าพนักงานที่เขาต้องทำตาม กระบวนการที่เขามีอยู่แล้วครับ โอเคนะครับ ขอบคุณครับ